เทคนิคในการเดาะบอลให้ได้เยอะให้ได้นาน โดยที่เหนื่อยและเมื่อยน้อยที่สุด เดี๋ยวมาฟังครับ นี่สำหรับคนที่เป็นแล้วนะครับ จะมีปัญหาว่าทำไมเดาะไม่ไม่นานสักที เดาะไม่ได้ถึงร้อยสักที ส่วนมากจะเกิดจากความเมื่อยล้าและความเหนื่อยนะครับสำหรับใครที่ไม่เคยเดาะบอลอาจจะไม่รู้ว่ามันเหนื่อย เหนื่อยมากเหมือนกันในการที่ต้องประคองลูกบอลให้อยู่ได้นานๆ หอบเลยอ่ะ ก็ทีนี้ผมจะบอกมาแนะนำว่าวิธีการที่ทำให้เดาะได้นาน แล้วก็เดาะได้เยอะ โดยที่เมื่อยน้อยก็คือแบบนี้ครับ เป็นธรรมชาติอยู่แล้ว ถ้าเรายกขาสูงเราจะใช้แรงเยอะ ถ้าเราเดาะอย่างนี้ เนี่ยยกขาสูงไปโดนบอลตรงเนี้ย เราใช้แรงในการยกเยอะ พอถึงร้อยปุ๊บเมื่อย บางทีไม่ถึงร้อยก็เมื่อยแล้ว ถ้าเดาะเป็นชั่วโมงนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยทำไม่ได้แน่นอน ดังนั้นวิธีการทำให้เดาะได้เยอะ ก็คือยกขาอยู่แค่นี้ครับ ยกขาให้น้อย แล้วป้องกันการเมื่อยโดยสลับซ้ายขวาครับ ใครไม่ได้ก็ต้องฝึกนะ ฝึกสลับ สลับซ้ายขวามันจะทำให้เราเมื่อยน้อยกว่าขาเดียวอย่างนี้ อ่ะ อย่างนี้เดี๋ยวสาธิตให้ดู ถ้าขาเดียวเงี้ย เนี่ยมันเมื่อย เพราะว่าขาซ้าย ขาซ้ายมันเป็นหลัก มันต้องยืน กระโดดโดดเนี่ยมันใช้แรง แรงเยอะ ที่ให้ต่อซ้ายขวา เพราะว่าเมื่อยกขาขึ้น ขาซ้ายมัน มันแค่รองรับน้ำหนัก นิดดิ่ง นิดหนึ่ง สลับกันใช้มันก็จะอยู่ได้นานกว่าอย่างนี้ครับแล้วอีกอย่างเดาะให้นานได้เยอะ พยายามจะเดาะให้หมุนครับ เดาะให้หมุนน่ะ มัน มัน มันลูกบอลมันจะตกพื้นเร็ว เดาะให้หมุนลูกบอลจะตกพื้นเร็ว หมายความว่าเมื่อมันลอยขึ้นมันจะหมุน หมุนเร็ว มันจะตกพื้นเร็วกว่าลูกที่ลอยขึ้นอย่างนี้ นี่ครับ แต่แล้วคนถนัดนะ แต่ผมถนัดในการเดาะให้มันหมุน เพราะว่าเวลาลงไปเล่นในเกมจริงๆฟุตบอล เวลาจะเอาบอลลงมาเล่นเนี่ย ผมถนัดในการที่จะเกี่ยวบอลแบบ เข้ามาหาตัว แบบถ้ามันมาตรงๆกับพื้น ผมถนัดเกี่ยวอย่างนี้มากกว่าในการ นี่อย่างเงี้ยมันจะ ผมถนัดในการเกี่ยวอย่างนี้มากกว่า เข้าใจไหมครับ อันนี้แล้วแต่คนถนัดนะ ดังนั้น แต่ผมเดาะได้สองแบบ เดี๋ยวมาดูกันทั้งสองแบบอีกแบบหนึ่งคือไม่ให้หมุนหรือหมุนน้อยนั่นเองครับ ประมาณนี้ แต่ถ้าเรายกขาสูงเนี่ยเห็นไหมใช้แรงเยอะ ก็เลยแนะนำให้ยกขาต่ำๆอย่างนี้ครับ อันนี้เอาไปลองฝึกกันดูนะครับ